คุณธรรมนำความรู้สู่วิถีอิสลาม ขอต้อนรับคณะกรรมการประเมินภายนอกทุกๆท่าน เข้าสู่โรงเรียนบ้านไอแยงด้วยความยินดียิ่ง โรงเรียนบ้านไอแยง ตั้งอยู่ที่ ห้าสิบสามทับสี่ หมู่สาม ตำบลศรีสาคร อำเภอศรีสาคร จังหวัดนราธิวาส สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานราธิวาสเขตหนึ่ง เป็นโรงเรียนขนาดกลาง ซึ่งเปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่หนึ่ง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก โดยมีนายมหามะมะคา เป็นผู้บริหารสถานศึกษา ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โรงเรียนบ้านไอแยง มีผู้บริหาร คณะครู และบุคลากรทางการศึกษาจำนวนทั้งสิ้น ยี่สิบสาม คน มีจำนวนนักเรียน สองร้อยเก้าสิบสอง คน แบ่งเป็นระดับปฐมวัยจำนวน หกสิบเจ็ด คน และระดับประถมศึกษาจำนวน สองร้อยยี่สิบห้า คน ภายใต้การดำเนินในรูปแบบ Smart Lead Model ด้วยวงจร พี ดี ซี เอ อย่างเป็นระบบ เพื่อสะท้อนถึงวิสัยทัศน์ พันธกิจ หลักการ และจุดเน้นของโรงเรียนบ้านไอแยง โรงเรียนบ้านไอแยง ได้เตรียมความพร้อมการประเมินคุณภาพภายนอก แบ่งเป็นระดับการศึกษาปฐมวัยสามมาตรฐาน มาตรฐานที่หนึ่ง ผลลัพธ์คุณภาพของเด็กปฐมวัย ตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดหนึ่ง ครูจัดกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ ให้เด็กมีสุขนิสัยที่ดี พัฒนาร่างกายให้แข็งแรง รับประทานอาหารครบห้าหมู่ ดื่มนมและออกกำลังกายเป็นประจำ ส่งผลให้เด็กเจริญเติบโตสมวัยสุขภาพแข็งแรง ตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดสอง ครูจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่หลากหลาย ทั้งในชั้นเรียน นอกห้องเรียน เพื่อให้เด็กมีทักษะการสื่อสาร การคิดพื้นฐาน และการแสวงหาความรู้ ส่งผลให้เด็กปฐมวัย มีพัฒนาการด้านสติปัญญา และมีความคิดสร้างสรรค์ ตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดสาม ครูมีการจัดกิจกรรมเล่านิทาน กิจกรรมร้องเพลง ส่งเสริมให้เด็กมีการนำเสนอผลงานด้วยภาษาที่เหมาะสมตามวัย ส่งผลให้เด็กปฐมวัย มีพัฒนาการด้านภาษา การสื่อสาร เป็นไปตามเป้าหมายที่สถานศึกษากำหนด ตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดสี่ ครูจัดกิจกรรมด้านดนตรี ศิลปะ วาดภาพระบายสี ส่งผลให้เด็กมีจินตนาการและอารมณ์แจ่มใส ตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดห้า ครูจัดประสบการณ์การเรียนรู้ที่ส่งเสริมพัฒนาด้านสังคมและคุณธรรม เป็นสมาชิกที่ดีต่อสังคม มีวินัยในตนเอง และรับผิดชอบตนเองเบื้องต้นได้ มาตรฐานที่สอง การบริหารจัดการสถานพัฒนาเด็กปฐมวัย ตัวชี้วัดที่ สองจุดหนึ่ง โรงเรียนบ้านไอแยง เปิดโอกาสให้ทุกฝ่ายมีส่วนร่วม กำหนดทิศทาง การดำเนินงานของสถานศึกษา ส่งผลการบริหารจัดการระดับปฐมวัย ตรงตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ ตัวชี้วัดที่ สองจุดสอง โรงเรียนได้กำหนดกลยุทธ์ และเป้าหมายการศึกษา สอดคล้องกับวิสัยทัศน์ พันธกิจ ที่โรงเรียนกำหนดไว้ นำผลการประเมินคุณภาพภายนอกและภายในมาเป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาปรับปรุง บริหารงานในโรงเรียนอย่างต่อเนื่อง ตัวชี้วัดที่ สองจุดสาม ผู้บริหารสถานศึกษามีภาวะผู้นำทางวิชาการ และบริหารจัดการด้วยหลักธรรมาภิบาล ส่งเสริมและเปิดโอกาสให้ครู กล้าคิด กล้าทำ และกล้าที่จะเป็นผู้นำในการทำงาน ตัวชี้วัดที่ สองจุดสี่ ผู้บริหารและคณะครูเข้าร่วมประชุมในกิจกรรมต่างๆที่เกิดขึ้น ทั้งในสถานศึกษาและนอกสถานศึกษา เพื่อพัฒนาวิชาชีพและทักษะตนเองต่อเนื่อง ตัวชี้วัดที่ สองจุดห้า ผู้บริหาร คณะครู ร่วมกันทำแผนนิเทศภายใน โดยมีผู้บริหารมีการนิเทศกำกับติดตาม และประเมินผลการจัดการเรียนการสอนของครู แลกเปลี่ยนเรียนรู้กับคณะครู เพื่อประโยชน์สูงสุดแก่เด็กปฐมวัย ตัวชี้วัดที่ สองจุดหก ครูใช้สื่อการเรียนรู้ที่หลากหลาย ส่งเสริมให้เด็กได้เรียนรู้ผ่านสื่อการเรียนรู้ที่เหมาะสม ตัวชี้วัดที่ สองจุดเจ็ด โรงเรียนบ้านไอแยง มีอาคารสถานที่ พื้นที่สำหรับการทำกิจกรรมการเรียนรู้ การจัดสภาพแวดล้อมที่มีความมั่นคง และปลอดภัย ที่เอื้อต่อการเรียนรู้ของเด็กปฐมวัย ตัวชี้วัดที่ สองจุดแปด โรงเรียนมีสภาพแวดล้อมที่ดี มีห้องน้ำที่สะอาด รับประทานอาหารถูกต้องตามหลักโภชนาการ เด็กได้รับการตรวจสุขภาพช่องปากประจำปี จากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล บ้านไอแยงต่อเนื่องเป็นประจำทุกปี ตัวชี้วัดที่ สองจุดเก้า โรงเรียนบ้านไอแยง ได้มีการคัดกรองเด็กเป็นรายบุคคล โดยการสังเกต พูดคุย การแลกเปลี่ยนเรียนรู้ข้อมูลกับผู้ปกครอง พัฒนาเด็กอย่างต่อเนื่อง ตัวชี้วัดที่ สองจุดหนึ่งศูนย์ โรงเรียนมีการประสานความร่วมมือ สร้างเครือข่ายและความสัมพันธ์กับผู้ปกครอง ชุมชน และหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการศึกษา มาตรฐานที่ สาม การพัฒนาคุณภาพการจัดประสบการณ์เรียนรู้เด็กปฐมวัย ตัวชี้วัดที่ สามจุดหนึ่ง ผู้บริหารและคณะครูร่วมจัดทำหลักสูตรและแผนประสบการณ์เรียนรู้ นำหลักสูตรไปใช้และประเมินการใช้หลักสูตรอย่างเป็นระบบ ซึ่งสอดคล้องกับการศึกษาระดับปฐมวัยที่สถานศึกษากำหนด ตัวชี้วัดที่ สามจุดสอง ครูปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมเด็กปฐมวัย ผ่านกิจกรรมการเรียนรู้ประจำวันที่หลากหลาย ส่งผลให้เด็กมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์เหมาะสมตามวัย ตัวชี้วัดที่ สามจุดสาม ในการจัดประสบการณ์เรียนรู้ ครูผู้สอนได้วัดประเมินผลการเรียนรู้ของเด็กปฐมวัย เป็นรายบุคคลอย่างเป็นระบบ นำผลการประเมินมาวิเคราะห์ ปรับปรุงแก้ไข เพื่อพัฒนาเด็กปฐมวัยต่อไป ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน สามมาตรฐาน มาตรฐานที่หนึ่ง ผลลัพธ์ของการเรียนรู้ ตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดหนึ่ง โรงเรียนบ้านไอเยง ได้จัดทำหลักสูตรสถานศึกษา มีกระบวนการพัฒนาผู้เรียนอย่างเป็นระบบ พัฒนาผู้เรียนให้เกิดสมรรถนะที่สำคัญ ด้วยวิธีการที่หลากหลาย ทั้งในชั้นเรียนและนอกชั้นเรียน ตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดสอง โรงเรียนบ้านไอเยง ได้จัดทำหลักสูตรสถานศึกษาที่มุ่งพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ โดยส่งเสริมให้ผู้เรียนมีคุณธรรม จริยธรรม และค่านิยมอันพึงประสงค์ ผ่านกิจกรรมการเรียนรู้ที่หลากหลาย และมีการประเมินผลอย่างเป็นระบบ ตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดสาม ในการพัฒนาผู้เรียน โรงเรียนบ้านไอเยง ได้จัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญในรูปแบบ Active Learning เปิดโอกาสให้ผู้เรียนได้คิด ได้ลงมือปฏิบัติจริงด้วยตนเอง มาตรฐานที่สอง การพัฒนาคุณภาพการบริหารจัดการสถานศึกษา ตัวชี้วัดที่ สองจุดหนึ่ง โรงเรียนได้ศึกษาวิเคราะห์สภาพปัญหาทั้งภายในและภายนอก เพื่อกำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจ และค่านิยมของสถานศึกษา ตัวชี้วัดที่ สองจุดสอง โรงเรียนได้กำหนดนโยบาย ทิศทางการบริหาร กลยุทธ์ให้สอดคล้องกับวิสัยทัศน์ และพันธกิจที่กำหนดไว้ โดยนำผลการประเมินคุณภาพภายในและภายนอกมาปรับปรุงพัฒนาสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง ตัวชี้วัดที่ สองจุดสาม ผู้บริหารมีวิสัยทัศน์กว้างไกล เป็นผู้นำทางวิชาการ ดำรงตนเป็นแบบอย่าง ส่งเสริมการพัฒนาวิชาชีพคณะครูอย่างต่อเนื่อง บริหารงานด้วยกัลยาณมิตร และหลักธรรมาภิบาล ตัวชี้วัดที่ สองจุ จุดสี่ ผู้บริหารและคณะครูจะทำแผนปฏิบัติงาน ประเมินผลการพัฒนางานของครู และบุคลากรทางการศึกษาอย่างต่อเนื่อง โดยมีการสำรวจ ติดตาม วิเคราะห์ ความจำเป็นและพัฒนาครูผ่านกระบวนการ พี แอล ซี ตัวชี้วัดที่ สองจุดห้า โรงเรียนมีการนิเทศอย่างเป็นระบบ โดยมีผู้บริหารและคณะครูร่วมนิเทศตามชั้นเรียน นำผลการนิเทศมาพัฒนา ปรับปรุงแก้ไข การจัดการเรียนการสอนของครู ตัวชี้วัดที่ สองจุดหก โรงเรียนมีระบบอุปกรณ์เทคโนโลยี ตลอดจนถึงสื่อจัดการเรียนการสอนที่หลากหลาย มีความเหมาะสมเพียงพอต่อความต้องการ เพื่อสร้างโอกาสให้ผู้เรียนได้เรียนรู้ด้วยตนเอง ทำให้ผู้เรียนมีความสามารถ และทักษะการคิด การแก้ปัญหา และการสร้างสรรค์ ตัวชี้วัดที่ สองจุดเจ็ด โรงเรียนมีอาคาร สถานที่ พื้นที่สำหรับการทำกิจกรรมการเรียนรู้ มีการจัดสภาพแวดล้อมที่ดี และสิ่งอำนวยความสะดวกที่พึงพอสำหรับผู้เรียน ตัวชี้วัดที่ สองจุดแปด โรงเรียนมีการจัดสภาพแวดล้อมที่ถูกต้อง มีห้องน้ำที่สะอาด มีโรงอาหารที่ถูกสุขลักษณะ มีอาคารละหมาด มีห้องพยาบาล ห้องศูนย์สื่อพัฒนาทักษะภาษาเพื่อการสื่อสาร มีการตรวจสุขภาพประจำปี จากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านไอแยง นอกจากนี้ยังมีแนวทางการป้องกัน การเอาตัวรอด ช่วยเหลือจากสถานการณ์จมน้ำจากหน่วยงานภายนอก ตัวชี้วัดที่ สองจุดเก้า โรงเรียนมีกระบวนการช่วยเหลือผู้เรียน มีการคัดกรองผู้เรียนเป็นรายบุคคล มีการเยี่ยมบ้านนักเรียน และสอบถามข้อมูลเชิงลึกกับผู้ปกครองนักเรียน ตัวชี้วัดที่ สองจุดหนึ่งศูนย์ โรงเรียนได้สร้างเครือข่ายผู้ปกครอง องค์กร และชุมชน เพื่อความร่วมมือในการสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ และพัฒนาผู้เรียนโรงเรียนบ้านไอแยง มาตรฐานที่ สาม การพัฒนาคุณภาพการจัดการเรียนรู้ ตัวชี้วัดที่ สามจุดหนึ่ง โรงเรียนบ้านไอแยง ออกแบบหลักสูตร และแผนการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning เสริมสร้างสมรรถนะในการเรียนรู้ เน้นผู้เรียนได้ศึกษาข้อมูล ลงมือปฏิบัติจริง สอดแทรกคุณธรรมจริยธรรม ให้ผู้เรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ตัวชี้วัดที่ สามจุดสอง คุณครูจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่หลากหลาย จัดกิจกรรมบูรณาการส่งเสริมทักษะอาชีพ ตามความต้องการ ความถนัดและความสนใจของผู้เรียน สอดคล้องกับหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน ตัวชี้วัดที่ สามจุดสาม ครูมีการวัดและการประเมินผลการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง เป็นระบบ นำผลการประเมินมาวิเคราะห์ ปรับปรุงแก้ไข พัฒนานักเรียนต่อไป โรงเรียนบ้านไอแยง มีแผนปฏิบัติงานที่ชัดเจน เป็นระบบ เป็นปัจจุบันอย่างต่อเนื่อง ด้วยการดำเนินงานตามแบบแผนที่เป็นระบบ มีประสิทธิภาพ ส่งผลให้ผลการประเมินผลสัมฤทธิ์ระดับชาติ การอ่านของผู้เรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง อาร์ ที เอ็น ที โอ เน็ต และ ไอ เน็ต เพิ่มขึ้น ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทำให้มีนักเรียนได้ หนึ่งร้อย คะแนนเต็ม ในรายวิชาอัลอากีดะห์ และวิชาอัลอัคลาก และรางวัลอื่นๆอีกมากมาย ในนามโรงเรียนบ้านไอแยง ต้องขอขอบพระคุณท่านคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิ ตลอดจนแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ที่สละเวลาอันมีค่า เข้ามาให้คำเสนอแนะ ตลอดจนถึงแนวทางในการพัฒนาการประเมินคุณภาพการศึกษา ซึ่งทางโรงเรียนบ้านไอแยง ขอน้อมรับทุกคำติชม เพื่อนำไปพัฒนา ปรับปรุงการบริหารงานของสถานศึกษาด้วยใจจริง ขอขอบพระคุณครับ